ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะก่อนอื่นมือ10 นิ้วของพี่ชาฟ้าหงขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวตำบลธรรมนาวของเฮา ชาวอำเภอแค่บาดาลของเฮามาสุขุทุกคนค่ะกราบสวัสดีไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านแม่นยัง
หัวหน้าครับคนนี่ยังครับ
น้ำน้องวันนี้เนาะ ระวังไข่เนี่ยแหละอยู่ในหันคุณขาเสือบุบุ <laughs> วันนี้ค่ะ ถือว่าวันนี้น้องนางหางทองของเฮาค่ะเพราะแมนทีมงานของพี่ชาค่ะแต่ว่าเอามาจากเอกสระบุรีแดนนะคะวันนี้ควบคุมมากับคุณพี่อาทิตย์เจียงทองค่ะ เมื่อของมาบ่ได้ตัว เล็กหน่อยนักเรียนไปโรงเรียนมื้ออื่นยันบ่ทัน ก็สิว่าจังสันเจ้าจะของนะอะไรก่อน โอ้เขาก็ดำดอกรุ่นนี้เขาเกี่ยวอย่างเดียวค่ะ รุ่นนั้นเขาก็ดำดอกเขาปวดหลังแต่ว่าขันเกี่ยวนี่ส่งคืออยู่ <laughs> ค่ะขอขอบคุณค่ะ ไปยัง คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพนะคะผู้ว่าจ้างหมอลำที่ชาวฟ้าเหินขออันบ่ทันได้เห็นดอกผู้โทรไปที่แรกนั่นจังมันหนาเป็นจังได้บ่ทันได้เห็นอยู่ผู้โทรไปจ้างหมอลำก็ได้ อันผู้ใดโทรไปจ้างหมอลำอันจังน้อยยางมาหนาเวทีนี้เด้อค่ะเด้อวันนี้พี่ชามาฮอดแล้วค่ะ บ่แม่นหยังดอกบ่อยากได้เงินเพิ่นซั่นดอก มาตั้งไกลตั้งกวงมาหาเงินได้นี่บ่ได้มาซับหน่อไม้บ่ได้มาตัดอ้อยเด้นี่ เอามื้อนี้ค่ะบ่ได้มาซ้ำนี่ค่ะพี่น้องยังมีบ่าวรูปรอยอีกคนนึงแต่ว่ามื้อนี้บ่เอิ้นเอาเองดอกให้คนคือกันเอิ้นเอากันซะ มื้อนี้ให้คุณพี่อาทิตย์เอิ้นซะมื้อนี้
โอ้ย เจ้าจะเยี่ยมได้กองแห้งหลายเด้อ ครับขอบคุณด้วยครับแล้วกันครับมือกล้องจากช่องเจ็ดสี ครับสงสัยรวยอยู่นี่สิไปออกทั้งช่องคอดด้วยไหนบุ ครับ ต่อไปในอนาคตครับเราจะถ่ายทำวีซีดีทุกวันนะครับครับน้องจะหลุดเด้อ อ่ะส่งความสุขตากันแล้วกันครับกับเพลงลงกับอีกหนึ่งท่านครับเพื่อนรักเพื่อนเกิดครับไปไหนไปดูไปอยู่สบัดที่การคนที่การเดินเพื่อนกันจะไป หมอแพทย์ไทยครับสุสารพัดเดา ฮอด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 บ่หลับนอนบ่หลับ
เอามึงบอกกูเศร้าหัวหน้า ว่าสิรอกูจ่าย20 บาทเท่านั้นแหละ
ได้ สวัสดีครับหัวหน้าครับครับผมสวัสดีครับ โอ้รอเนาะก็มาบีเนาะ คนผู้ดีผู้งามเดี๋ยวจะมายืนไกลนั่งเอียกไป
เอาบังกล้องซะแล้ว อย่าบังกล้องอย่าบังกล้องโทรศัพท์อยู่
ไอ้คอยคุ้มเส้นผู้เดียว เอาให้ถามจังเลยจะเฝ้าโป้ดอกแค่นั้นน่ะ ครับมาขวางมาไก่มาหอดใช้บาดาลยานพี่น้องบ่เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำบอกว่ามันยังนำโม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 
แม่คนแม่กับแม่คน
บอกกายมาบอกบางคน แม่นเหมือนบ่พอนี่แม่นเหมือนบ่
แม่นเหมือนแม่นเหรอ
ทั้งไงทั้งเงาทั้งขาวทั้งเกียรแถมมีขี้เกียจน้องขี้เกียจไอ้เอ้ย เป่าน่วหัวมันเอาสดๆให้หมอแค้นผมเนี่ยพี่น้อง กับผู้นำเสียงหลองเสียงแค้น อันนี้เอาอีสานโคตรเข้าโคตรเงาโคตรหมอแค้นมาฝากนี่มันนี่ ครับหมอแค้นไทยเอ๋วสารพัดเดา เล็กๆไม่ครับใหญ่ๆหมอลำอาทิตย์ชอบ จัดให้ ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับไทยแขกครับ ที่ฟังอีสานภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง นะครับไทยแขกที่เดินทางมาแต่กวงแต่ไกลเนาะ ถ้าคนไหนฟังอีสานแล้ว ครับไม่รู้เรื่องก็ กระซิบกันอยู่ข้างๆเด้อ ครับ บอกกันนำแหน่ว่าคำนี้มันคือคำว่าอะไร อะไรบุซิ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ วันนี้อาจจะมีไทยมาแกมนำแหน่เวลาลำเด้อ ค่อยพิจารณาซ้อมฟังเอา สิบปีลำเศร้าปีลำครับพี่น้องเอ้ยครับจังเห็นกวงมาอย่างมังครับเอาไปเราจังเห็นเจ้าทีเดียวเนาะผู้สาวเนาะ คนผู้จบคนผู้สู่คนผู้งามเจ็บจังไหนเนาะจังสิได้เจ้าไปนอนซ้อนนอนกอด ยกที่แรกแห่งที่มันครับเห็นตามเหตุเกียรติตามข้องครับไหวระลึกถึงผู้รู้บาอาจารย์ครับผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ครับก้อนสิสิ่งก้อนสิยาวบนว่าไส้ไส้ยังมีคู่เนาะแม่นอกปีกับปูยังมีหวังครับต่ำศาสตร์ยังมีเหลื่อมมีลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับศิษย์ผู้ใดครับหลบศาสตร์ประมาทคู่ครับศิษย์ผู้นั้นสิริสิลงสิดังไปก็ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สกร ครับขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่ นะครับใจดี ครับวันนี้ครับท่าน ครับพร้อมกับทางทีมงานดูแลต้อนรับคณะหมอลำเป็นอย่างดีพร้อมด้วยคุณพี่เจ้าภาพครับจำซื้อไอเล่าก็ได้ครับรู้สึกว่าพี่เราจะเหนื่อยเสียเหลือเกินครับไปชิมทุกโต๊ะเลยนะครับ <laughs> สุดยอดครับวันนี้สุดยอดโต๊ะจีนนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ
เออมันมี 3 LCD อยู่ในกระเป๋าแดงอ่ะกระเป๋า EMS อ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะ เออกระเป๋าแดงกระเป๋าแดง กระเป๋าไอ้3 LCD อ่ะ
ข้างล่างอากาศจะไม่ร้อนเท่าไหร่ครับแต่ว่าข้างบนนี่โดนไฟเนี่ยโอ้เต็มที่เลยพี่น้อง
เดี๋ยวมาดูเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกล้องตรงนู้น
โอละนอ แต่แล้วว่าของกราบไหว้คุณพระบริชาบารมีคุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการนะ พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทรงมาดลบันดาลให้คุณสิ่งคุณทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทรงมาปกมาคุ้มทรงมาคุ้มมาบัง ทรงมากัง ให้มา เลี้ยง หมอลำโอ้โห ไว้เอง โอ ละนอ ผู้ฟัง คันแล้วมาสองเมื่อยกใส่เก้ากงกาบคาละวะสาธุเนอคุณพานอผู้โตกลังเมื่อได้มาลำรองสลองคุณคุณพอเก็บอันใดก็ให้บ่เห็นแจ้งสองทำไปเมื่อทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปันละวิชาแบ่งวงความหัวความหูเมื่อได้มาลังสู่แสงก็บานทานให้มาสู่โภคาจะละให้ทางทางนี้โภคาลังเมื่อได้ให้ยกคอย่อแขนให้ตื่นกับเสียงแข็งบ่นั่งจำได้ศิลปะหรือสาเวลาบ่ให้สบายเกกาเมนาสาลือให้คนสาวเลือเรียนเป็นประวัตินะอำลงเรียนหรือวัดตลอดลำในปานยาวิหันวิหันกันลำทองแอลเซ็ตงานที่แล้วงานหน้าก็จะเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลังผู้บังย่อยกละบาลังก็ใส่ ก็ใส่ไปลำใส่คนย่อหรือสร้างสมเสือให้เขาลือแก่คนนักคนแห่กำสิบแม่น้ำตั้งแม่น้ำเย็นทอดป้า สาธุคุณคุณตาผู้สั่งสอนคนผู้ละมาสุมาธรรมยำลำนับลองให้เป็นอ่อนฟังบังละฟังเหลือคนผู้พระอาจารย์ให้คุณโอละเตสาผู้ผู้สอนบาสอนพอ ผู้เฒ่าก็เลิกนอนนั่งน้ำจมแจงยาพวกก็แสดงคอยผู้บาดอานำสู้อยู่ซอยให้ละผู้สาวซ้ำน้อยลงเอินบ่บกำพุทธละพระสิงเลิกเล่ารักขนาดไทยสามให้มาสิงก่อนลำมอนการเกินน้ำอย่าไปยังกัดของสมองใส่ฟังแหวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวแค่น้ำเอากองดึงให้ละผู้ฟังทราบซึ้ง ทราบซึ้งว่าจะต้องอ่อนทะเลเสียแสดงแนวใดแล้วก็จะจงตามปฏิบัติก็ให้อะไรมากระดำแดงจับคนทักสัตว์แดงให้ไปก่อนคอกน้องอย่าข้าของฟองได้คนละไม่นาบ้านอาให้เริ่มพร้อมเริ่มแน่มาอยู่ไกลไกล ไกลไกลจะไล่ห่างว่างตากูตั้งคุณตาตลอดทุกบาพร้อมละมาซ้อมมาสิ่งอะไรและสอดส่องตลอดปีและน้องไกลไกลสวนคนละโยละอยู่กดมาอย่างดังฟังอ่อนตาเป่านี้เมื่อตอนพระวันนี้ของตัวเล็กย้อนอยู่ปนมก่อนคนอาบฟังพิมพ์เด้อฟังพิมพ์เด้อฟังพิมพ์เด้อบางที่มันยักษาคนเบาแต่ละตอนนะกระจัดสะเป่าเดือดร้อนฟังก่อนหงสีฟังละก็ส่งลงที่มาตากาละพรอ่อนปอนอ่อนพอมาของลับนี่ตาก็ดีความสวยมาละเป็นนักเอเลคนเขาใส่กัน เอานี่ละครับเจ้าแม่พระเจ้าว่าการลำนี้มีทั้งดีทั้งซัวมาหลบเป็นเอเลคนเขาใส่กันนะเพราะฉะนั้นก็จะขอโทษขออภัยบางที่ผมลำไม่มาถึงใจลุกป้าบางที่ผมลำซาบ่ท่าใจคนลงก็จะเบาน้ำปล่อยไปนอกไงหลายติดปอยยับปอยใหญ่ไอ้ป้องก่อนดนดนละก็ดังสองว่าละบอลเดี๋ยวจะเมื่อบานละบอลลงหันเมื่อนอนก็บ่ว่าทำอยากก้าวมือเศร้าลงหันกระดามันนะปักปีปอบมือเอ้ยปักกาติดมือเอ้ยกระบักตาทักดาวลดพยายามนี้พอเดิมพอเดิมแม่พอจะไม่ลักลักจะดาได้อดไปเพื่อจะโมละก็ไม่ละตัวละเมื่อมาบดจากตาบดจากตาจะได้บาดเล่นตามนะบดจากตาจะได้บาดเล่นตามฟังละว่าอดอดไปอดไปเจ้าใจขาดไปก็อดเพราะยังไงจังสิได้ทองคำตั้งจังเด็กซอยอดเอาถือดำพอถือดำแม่ถือมาเป็นงานเขาห่วงตั้งเลยดำมางามงามไว้ได้เขาน้องพี่เธอในลำพอดีก็จะเฝ้าดับพอสิมาแก้ทลัง ทลังสิมาแก้ทลัง ขึ้นเพิ่งห่านหน้าซ้ำขั้วเฮี้ยนเดียวกันได้เท่าห้อง หอดบดกอดก็ต้องกอด กันหอดบดจูบก็ต้องจูบ หอดบดเฮ็ดอันนั้นก็ต้องเฮ็ดอันนั้น <laughs> ฮะ เฮ็ดอันนั้นแหละเนาะแม่นว่า คำนั้นก็เป็นคำแต่เป็นไฟใบมองไหนวะเถอะ
ไปดึงสาย
ไฟใบมองไหนไฟจับมองไหนได้ยุ่มหัดซอยกันเน่ามือนี่
อันนั้นใส่ไป สายนั้นน่ะเห็นไหมเราดึงออกไปได้สายนึงเราเอานี้เสียบเข้าไปเอาอีกสายนึงอ่ะเสียบเข้าไปสายไอ้ที่ตัวตรงอ่ะ
เอากล้องหนึ่งใช่ไหม
นายไปรออยู่ที่นั่นไปจับอยู่ที่นั่น
แสดงว่าไอ้พี่หนาเวทีนี่ฟังลำเปลี่ยนแน่อยู่ พอได้หน่อยเนาะ ปาดละทนั้นเดินดงดังตาปาดละทนั้นเดินดงดังปะปะดับตังแดงเดินเดินแล้วแน่นอนกระนำบอกน้อยเดินแดงทั้งไปนำบอกน้อยเดินแดงทั้งไปให้ใบส่งโกเติมเริ่มพออย่าบ่ดังก็ดังก็ดังก็ดังดังดงดังดงมาแต่กับเมฆใหม่บอกกระดังเป็นละไปโหฟังว่าละเสวาหูตาตันลับเป็นละก็ลำจือจำบอกไว้ได้ก็ดอกอะไรมาหอมเตะหอมนอนนะเตะก็ต่ออะไรมาหอมเตะหอมนอนเป็นมันมาใส่จอนนะใส่จอนนะก็ใจของสันโยมสังกังวันละทรงงามลามตาอองแข้งสันตัวนาสอบสองเอกสองแบงเด็กกับผมมันแรงสอบสองใส่สมโมนั่นละปะนั่นนานั่นนา ละมาล้มพันปองพันละหอมลายเอามีพันละหอมหนักละมาเทียพันละหอมหลังเด็กเด็กละก็เอาไปมากระเดินไว้เงินตรงหนักต้มดาไปใหญ่ต่อละติงละมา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 ติงละตำตอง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 ก็เด็กตองนำแต่นะละมาแต่ละบอแต่ลงลงตกเลยของกะลุงทั้งทุกลงกันลัดลงไปจันเดินเดียวในไปจงอีกบุคนาแดงละผู้ใส่แอบผู้ใส่ละผู้ใส่ใส่สมสองก็สมองกันละก็ดันเดินสองก็เป็นใส่บงเปิงละอันไม่ไม่ได้ดาวมากระสันนะอาตจันนะต้องต่อจำใจเจรจาปากจากนักเดินนำคนที่เอาเกี่ยวแล้วละบุกันนันน้อมก็ยอมมันกันนะมันมันนะก็ยังมันแหลงก็ได้ไปก็ได้เอาดอกนำนำนักกำมือกับจมตาเราต้องตักเดินต่อละจากบ้านเมืองมาตักเล็กนอนจากบ้านเมืองมาพวกสัตว์ตัวนาไปแล้วดูห้องไกลไอ้แสงไกลละคิดถึงบ้านดาแสงไกลละคิดถึงบ้านดามาได้เต็มมาได้เต็มมาได้เต็มเล่งเล่งหลับลงว่าเราหลับหลับเราพอดังแล้วนะกายอาระโนละยังส่วนไว้ก็ เอาเดิมอ่าน โอ้
อ้ายโลกบ้านขอละกา โลกข้อกากะสีโลกข้อกา มันละห่วงโลกกากา
ไปยังหัวหน้าไม่เดี๋ยวจะบอกไป กูจักอยู่ว่าฮ้อน ว่าหันนี่หยังกันว่าฮ้อนแม่นบ่ ฮ้อนบ่วันนี้พูดกันมาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเราแต่ทำแม่ส้มผมนี่ได้มาได้ใส่ก่อน ฮะ บ่พ่อจังเทียบ่ขี้หนีแป้ซ่า อบ อะ อัน พวกแพททีนพวกโลพวกยังสิพ่อจังเทียบ่
บ่ครับบ่ครับผมบ่
อ๋อส่วนหลายจะใส่ยังสันขาผมเนี่ย
แบบครับสมบูรณ์
อ๋อครับผมเดี๋ยวนะ
เย้
โอ้ตัวพี่น้องตัวนี้
บ่ได้ตัว
นึกว่าเป็นผมแท้ นี่เนี่ยเป็นของปลอม ของปลอมมันไม่ดีครับแต่จะเอาอีหลีเนี่ยมันต้องเอาของแท้ไปเลย
ผมไม่ได้โกง
สองเพลงครับมันๆครับในรอบนี้นะครับก่อนที่สิเขาสู้ชมพิธีการนะครับพิเศษสุดก็แล้วกันนะสำหรับภูมิมักลอยนะครับลอยผัวก็ตัวอ้ายครับเบอร์โซฟาครับสองเพลงในรอบนี้นะครับ ผู้สาวใดนอมาพบเป็นเพื่อนตังเว ผู้สาวใดนอมาพบเป็นเพื่อนตังเวปุกแวมาเล่าความทุกความในใจอายฟังมาเล่าความทุกความในใจอายฟังเขาบอกว่าชอบบ่าวงามไอ้โอ้